First pick เลยปะล่ะ first pick เลยแล้วกัน ข้างเรา main ทำแต้มหมดเลยปะวะ DN13 เขาก็ main ทำแต้มนะครับ อันนี้ชาร์กก็ฟูจิมะโคตรตึงเอ้ยไม่ใช่มิซี่โคตรตึงเลยนะ อันนี้นะครับผมแต่เขาให้เราทำแต้มเป็นไง เป็นไงเพราะเราเล่นตำแหน่งอื่นไม่ได้เรื่องเลยไงเขาเลยมาบอกไปทำแต้มเถอะพี่ตำแหน่งอื่นพี่เล่นไม่ได้เรื่องเลย เจอฟูจิมะปะทะมิซึอิเอ้ยไม่ใช่เจอมิซี่ปะทะฟูจิมะ แว่นแตกซากุตานี้เราน่าจะแบบยิงทิ้งยิงขว้างนะครับ เพราะว่าข้างเขามีซากุหนึ่งมาปิดข้างนอก ข้างเรา rebound เรามีจุนซูสีกับแว่นแตกได้อยู่ ไม่แน่ใจว่าเจอใคร โยชิดะดักไม่เจอเหรอ เจอ KR นะเจอแก๊ง KR โดนแน่ KR ดูด้วยวันนี้พี่มากับใครนะครับผม อ้าว ก็ KR เหมือนกันนี่ว่า อ๋อ เจอแก๊งเขา แก๊งเขากดดักสามว่าเจอกัน
เรามาพังทำลายความเหงา พังทำลายความเศร้า ทำลายล้าง channel ลุยไปกับทำลายล้าง channel เกมมีไว้เล่นสนุก เล่นนี่มันสุดๆ ทำลายล้าง channel ลุยไปกับทำลายล้าง channel
อย่างน้อยพี่ก็มี DN 13 กับช้ากับวะ ตามเมื่อกี้ซุปตากับไพ่ตายทีมเดียวกัน จริงเหรอ เอ้าทำไมไปอยู่กับ <laughs> ทำไมไปอยู่กับซุปตากับไพ่ตายอ่ะ สงสารเขาเลยว่ามันแรงมันโหดเกินไปนะ ซุปตากับไพ่ตายมันจะไปสู้สุดยอด Slam Dunk ได้ยังไงอ่ะ ข้างพี่สุดยอด3คนอ่ะ อุ้ยพื้นลื่น อุ้ย rebound เถื่อนจัด ซัดไปก่อนวัด rebound คนจริงต้อง rebound ได้ ซัดเลยแล้วกันจิตใจผมแตกสลายเลยฮะ โดนไปดี ออกมาทำอะไรกันเยอะแยะ โดนแล้วนะครับจังหวะนี้โอ้ซากุเก็บบอลมาได้ ตัดบอลไปดิ สบายสบาย ถ้าเยอะเดี๋ยวโดนตบยิงอย่างเงี้ยแหละ <laughs> ยิงท่าเยอะไม่ได้เขาตบกันเก่ง อุ้ย รีเฟกไม่ทัน ไม่ลงว่ะ พลาดแล้ว สับ ได้อยู่ ชุดอัดพันมือ ให้กี่พันมือก็ได้พี่ปาขึ้นสนามยังลงเลยเมื่อกี้ บอลอยู่ไหนวะ อุ้ย รีเฟกไม่ทัน
負けねえぞ。
どうだ、見たか。
ตับโอ้โห
どうだ、見たか。
อุ้ย สวยครับ ลูกลงด้วยว่ะ เรียบร้อยเลย
どうだ、見たか。
こいつ。
ลูกลงอีกแล้วว่ะ โหดจังวะ ซัดไปเลยแล้วกันรัวๆเอาจนลงตบได้ตบไปเลยโอดาคุณภาพว่ะ
さあ来い。
สุดจัดเซนเตอร์กับโอดาทีมงานคุณภาพลีกับตบลีกับเก็บบอลยับเลยนะตอนนี้ เกือบตบถึง
リバウンド桜木。どうした？ 5点以内に抑えるんじゃなかったのか？
โดดยิงมันยิงสามยังไงอ่ะขอบอลยิงเหรอ อ้าวไม่มีคนมาเลยว่ะโดนเนี่ยครับขอบอลยิงเหรอเล้งโดดยิงอ่ะ ขอบอลยิงมันไม่ถึงระยะ3ไม่ใช่หรอ ถ้าขอบอลแล้วไปเลี้ยงต่อได้ยิง3ได้อยู่ ขอบคุณครับ
何？
อะไรวะเนี่ย ไม่ให้ยิง อย่ายิง 3เราต้องยิง3ได้คนเดียว
どうだ、見たか。
โอ้โหไม่แม่นเลยว่ะ พี่ข้างเราปิดโคตรดีเลยอ่ะยิงไม่มีโล่งเลยนะครับ
よしよし、いいぞ。
さあ来い。
เอ้าจริงเหรอเล้งเดี๋ยวพี่ไปลองดิพี่ไม่รู้พี่เพิ่งรู้นะครับ อุ้ยไม่ลง
リバウンド桜木。
มีสี่สวยจัด เอ้าสแต็ก3แต้มอย่างเยอะ
天才爆発。天才。
อันติหรือเปล่า
このゲームは俺が制す。
เพิ่งรู้เลยเล้ง
こいつ。何？
โอดาโคตรเท่เลยว่ะ มีสี่ตบ มีสี่ตบปะเหรอ
もう手加減はいらんぞ。
โอ้โห
容赦するなよ。
มีสี่ตบเมื่อกี้ ตบอันติโอดาเพิ่งเคยเจอ
リバウンド
บอดจัด
桜木。
ขออภัยฉันพลาดเอง
こいつ。
โดนไปดี เสร็จเราว่ะ เปิดติโชว์ด้วย
天才。
โอ้โหชาร์กเล่นโคตรโหดเลยอันติจั่วลมสองรอบชาร์กเนี่ยทีมเล่นโคตรดีเลยเวลาไปกับคนที่เขาแบบรู้งานเป็นงานเก่งๆนะพี่ไม่ต้องทำอะไรเลยนะครับอันเนี้ยพี่ steal เล่นกี่ครั้งก็ได้นะครับยังไงอะโอดาเขาซ้อนเป็นเขาอ่านเกมเป็นนะครับเขาก็ไปซ้อนได้นะคือยังไงพี่หลุดตัวประกบได้จังหวะที่มัน steal ได้พี่ก็จะเสี่ยง steal เพื่อจะเก็บ stack steal อย่างเงี้ยมันจะได้บอลเห็นป่ะพี่ตัดบอลมา2รอบก็ ชาร์ก rebound คนเดียวไป8เลยนะครับโอดะเก็บบอลไป6นะครับอันนี้คือทีมงานคุณภาพของจริงโหไม่ต้องรีหรอกเก็บบอลขนาดนี้เก็บไป6ลูกเลยอ่ะโคตรเทพเลยนะครับ พี่เล่นอย่างง่ายเลย อันนี้เขาเรียกว่าเล่นเป็นทีมจริงๆได้อีกเกมหนึ่งอีกเกมหนึ่งไปแล้วนะ ได้อีกตาหนึ่งเดี๋ยวไป กีฬาสีตอน ทุ่มครึ่งก็ได้เกมหนึ่ง คือฮานาที่เจอกับพี่จนจบเกมอากาชิเชิญเข้าห้องไปด่าเฉยๆทั้งที่ผมอ๋อคือทีมเมืองเหรอ เฮ้ย จบแล้ว เขาชวนทีมเมืองไปด่าเหรอ
行くぞ。
เอาชาร์กฟูจิมะก็ได้
俺は天才バスケット。これが
จัดให้ เฮ้ยอาคังงิอยู่ไหนวะ
俺の本当の。
絶対に負けん。
ซีใหญ่ให้ซีใหญ่ให้ ชาร์กโชว์ฟูจิมะมาก จริงๆไม่ต้องเข้าไปก็ได้นะคนนิสัยไม่ดีแบบนี้เราไม่ต้องไปคบหาเขาก็ได้นะครับเพราะชวนเราก็ไม่ต้องเข้านะเขาไม่ได้เล่นดีอะไรนะครับอัน เอามาแลกพี่อ๋อเอามาแลกเหรอเอาอะไรมาแลกนะ อันนี้แลกเหรอใช่ไหมอาคังิใช่ไหม จริงๆทีมเมืองไม่ต้องเข้าห้องเขาไปก็ได้นะจริงๆเขาไม่ได้เล่นดีอะไรเลยนะเราเล่นแล้วด่าคนอื่นพี่มองว่าไม่สมควรนะครับไม่ว่าเราจะเล่นเกมให้เราเก่งเทพเจ้ามาจากไหนก็ไม่ควรด่าคนอื่นนะครับ คอมเมนต์ไม่ขึ้นจอขออภัยนะเพิ่งเห็นมาดูในแชท มันขึ้น มีฟูจิมะ2ทั้ง3คนเลยใช่ รบกวนรุนแรงโอเค มาแล้วว่ะผู้ครอง rebound ชาร์กหลุดหรือเปล่าวะ อ๋อเจอทีมเดิมเหรอเอ้เราก็ใช้ท่านี้เขาใช้ไปแล้วเขาจำได้ ได้2 steal แล้ว
負けねえ。負けねえぞ。
こいつ。
เจอท่าไม่ตายเลยอัพหักมือข้อมือแทบหัก โอ้โหซากุ
負けねえ、
นายบางเราอ่ะ
負けねえぞ。
อันนี้น่าจะแย่ป่ะ อย่าท้อชักอย่าท้อ
見てやがれ。
วู้ฮู้สับ
さあ来い。
เอาให้อยู่ปิดให้อยู่ตามมาให้ทัน ปิดกันเก่งนะปกติท่านี้ยังไงก็โดนนะยิ่งซากุล้มยังไงก็การันตีทำแต้มเลยนะ โชคดีเมื่อกี้เราแม่น
負けねえ、負けねえぞ。
โอ้โห ตัวติด
しまった。
ส่งสวย ส่งสวย <laughs> ส่งไม่สวยละ โดนไปดี
さあ来い。
เอาว่าหาแต้มทันอยู่ KR ปะทะ KR อุ้ย ท่านี้เฟี้ยว
負けねえ、負けねえぞ。
กดยากนะท่าเมื่อกี้
さあ来い。
ใช่ฟูจิมาเล่นกับสกรีนดีที่สุดนะครับ
天才。
ล่วงไปเดี๋ยวอุ้ยท่าออกด้วยว่ะ เล่นง่ายเลยเล่นกับสกรีนอะเลือกได้หลายทาง
どんどんボール回していくぞ。
อุ้ยซากุฟิตจังวะ ยิงทิ้งยิงขว้างเลยว่ะซากุฟิตจังวะ เรียบร้อย
どうした？ 5 点以内に抑えるんじゃなかったのか？
แต่ ทันเวลาหรือเปล่าวะ24โดนไปดิ ทัวร์นาเมนต์เริ่ม 1:45 ทันเนาะโอเค
負けねえ、
เฮ้ยท่าทีเด็ดเขาเลยนี่ว่า
負けねえぞ。
เดี๋ยวเจอกันเดี๋ยวเจอกัน เขามีท่าทีเด็ดด้วยว่ะ โอ้โห
どうした。
<laughs> จิตใจแตกสลายเลยฮะ
5 点以内に抑えるんじゃなかったのか。
ขออภัยเขาของขึ้นอะไรมาวะ
こいつ
容赦するなよ。
โอ้ เออ
負けねえ。
โอ้ไม่ซี่ของขึ้นอะไรมาไม่รู้ซัดยับเลยนะครับ
どうだ、見たか。
จิตใจแตกสลายเลยฮะ เออ ได้อยู่
さあ、一本だ。何？
เอาวะ
ボール回していくぞ。
ข้างนู้นโกรธอะไรข้างเราไปเนี่ย เล่นเหมือนโกรธกันอะ
天才！勝利を呼ぶ男と呼びなさい。私のことは。
どんどんボール回していくぞ。
โอ้โห โคตรเตือนเลย พลาดแล้วพลาดแล้ว
どんどんボール回していくぞ。
ยิงเลยแล้วกันพลาดแล้วก็ โหดจังวะ <laughs> เหมือนรู้ว่าจะทำอะไรอ่ะ พลาดแล้ว <laughs> โคตรเหนื่อย โคตรเหนื่อยเลยไอ้ฟูจิมะเนี่ยบทจะแม่นก็แม่นเหลือเกินบทไม่แม่นนี่ยิงยังไงก็ไม่ลงนะครับ ตัดบอลไปดิ ตาเรามากเอาดิ เออ ของจริงกดหัวใจด้วยว่ะ <laughs> ชาบูที่แท้จริงอะเออทำให้ดูไง ชาบูที่แท้จริงไงจะไอ้วิซี่จะเอาเหรอจะเอาเหรอ
負けねえ。負けねえぞ。
ใจแตกสลายเลยฮะ โอ้โห จุนอันติ3รอบอะเกมเนี้ย ไปเป็นซูเปอร์แมนไปจุนมา นะพอแล้วนะ ขอบคุณมากนะ ขอบคุณช้างมาก ตานี้ขออภัยนะ ตานี้ข้างเขาดุเหลือเกิน ดุไม่ว่าซักกูเก็บบอลแบบบอลไม่กระพริบเลยนะครับ โคตรเถื่อนเลย โกรธอะไรมาหรือเปล่าไม่รู้นะ ตบไป10ครั้งแล้วครับจุน โอ้โห ตบอะไรขนาดนั้น เกินไป เถื่อนเกินไป ตบ10ครั้งเลย โหดเกิน ไปจัดทัวร์นาเมนต์ก่อนนะ ขอบคุณมากๆนะ ขอบคุณช้างที่มาชวนนะครับ ขอบคุณมากๆนะ วันหลังชวนอีกนะ ชอบ ฝากทีม KR เป็นกำลังใจนะพี่ เล่นโหดขนาดนี้ ซีซั่นนี้แชมป์ไปเลยแล้วกัน สู้ๆนะ KR สู้ๆนะ ทีม KR หาอยู่นะ ผู้เล่นหาตำแหน่งทำแต้มนะครับ ใครเมนทำแต้มนะ ลองไปคัดตัวดูนะครับ บางทีเราไม่ได้เก่งเวอร์ๆแต่เมื่อเข้าทีมไปแล้วเราเล่นได้เป็นระบบทีมที่ดี เล่นกับทีมเขาแล้วเข้ากันได้นะครับ เขาก็รับนะครับผมลองไปสมัครดูนะ ใครที่แบบอดีตสุดยอด Slam Dunk อดีต Slam Dunk ไม่แน่ใจว่าได้หรือเปล่า แต่ถ้านายอดีตสุดยอด Slam Dunk อ่ะสมัครได้เลยนะครับ ไม่ว่าฝีมือนายจะขนาดไหน ลองไปคัดตัวดูนะครับ ถ้าเกิดว่าเล่นเข้ากับทีมยังไงก็ได้เล่นแน่นอนนะครับ ใครจะคัดก็ทัก Facebook ไปก็ได้ตามชื่อที่ขึ้นหน้าจอเลยนะครับ หรือไม่ก็ใน community ก็ได้ search ก็ขึ้นเต็มไปหมดนะ KR ลองดูนะครับ อย่าลืมนะทีม KR ได้สล็อตเข้าไปแข่งในซูเปอร์ลีกเลยนะครับ ไม่ต้องไปคัดตัวดิวิชั่นนะครับ ก็คือเป็นโอกาสของพวกคุณแล้ว ทีมใครที่ไม่ผ่าน ดิวิชั่นขึ้นมานะครับ ก็ไปคัดเข้า KR นะเชื่อพี่นะครับ สบายกว่า